และในวันนี้ตัวเกม Identity V ก็ได้เพิ่ม skin โปรเจกต์ iVory Tower เข้ามาในเกมไปที่เรียบร้อยฮะ โดยครั้งนี้บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมาพร้อมกันทั้งหมด 4 skin ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นโจเซฟช่างถ่ายภาพ Prospector นักสำรวจแร่ ไวดิ้งคนป่า แล้วก็แม่มดสาวแพทริเซียนั่นเองครับ ใครที่อยากได้สามารถจับจองได้แล้วในร้านค้า โดยแต่ละ skin จะมีราคาเพียงแค่ 60 กระดุมแดงเท่านั้น และในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน 1 เรื่องการเติมเกม เติมเกม iDentity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้นและในคลิปนี้เราจะมาเล่นทางด้านของ Photographer หรือว่าโจเซฟใน skin ใหม่ล่าสุดของโปรเจกต์ iVory Tower ให้ทุกคนได้ดูกัน รูปเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ เอาละฮะแล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือรูปร่างหน้าตา skin ใหม่ล่าสุดของช่างถ่ายภาพ หรือว่าโจเซฟใน skin ที่มีชื่อว่าทอราร่านั่นเองครับ ถ้าเกิดอยากดูหน้าแบบหล่อใสกิ๊กเนี่ยต้องดูในโลกภาพถ่ายหรือว่าโลกเสมือนจริงฮะก็จะบอกเลยว่ามาแบบหล่อเหลามากๆ มาในชุดคลุมสีดำแล้วก็ชุดข้างในสีม่วงนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มหาทางด้านของผู้รอดชีวิตกันก่อนครับ เดินมาเช็คตรงเครื่องไซเฟอร์ตรงนี้แล้วเจอวิปปิ้นขาวแล้วตีไปก่อนครับเจ็บไป 75% ครับ ตีไปอีกหนึ่งทีล้มลงไปเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวต้องมาดูว่าจะเจอทางด้านของผู้รอดชีวิตที่อยู่ในโลกภาพถ่ายมากน้อยขนาดไหนฮะ จับขึ้นมาก่อนครับแล้วก็ระหว่างเล่นก็เดี๋ยวดู skin กันไปด้วยนะส่วนทางด้านของเครื่องประดับเนี่ยผมลืมเอาออกนะฮะยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยครับ จับมาวางเก้าอี้จะรวดกันไว้ก่อนฮะมองซ้ายแลขวามีหรือเปล่าเดินมา มันมีเสียงดนตรีขึ้นแต่หาไม่เจอครับอยู่นะโอ้อยู่นี่ เจอลัคกี้กายอีกหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ็กกี้ปาร์ตี้ครับเป็น skin ที่เขาแจกฟรีฮะ ใครที่ไม่ได้รับก็น่าเสียดายครับ เอาละฮะจับขึ้นมาอีกหนึ่งรอบวางเก้าอี้จรวดกันก่อนครับมาดูว่าเกมนี้เราจะสามารถเก็บผู้รอดชีวิตได้กี่คนครับ ขอต้องพูดกันตามตรงว่าโจเซฟรู้ว่าช่างถ่ายภาพผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันครับ เอาละฮะจับวางในโลกภาพถ่ายแต่ว่าต้องหาร่างจริงให้เจอครับ เดินมาเช็คตรงบริเวณกำแพงแตกกันก่อนยังไม่มีตีเดตัสเด้งขึ้นมาฮะ มองซ้ายไม่มีมองขวาไม่มาเดินกันไปแบบยาวๆครับ โอ้โหแล้วยังไม่เจอใครครับ ทางด้านของ Photographer ผมว่ามันเป็นตัวละครที่ถูกแก้ทางง่ายไปนิดนึงฮะ ผมก็เลยเอ้าแล้วเจอตรงนี้ครับ มีการรักษากันขึ้นมาครับชายผู้มีโชคแล้วเขามาแล้ววิ่งเก็บงานไปเลยครับเอาละฮะรวดเร็วทันใจครับจับหิ้วขึ้นมา รอบนี้จะได้วางในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วใกล้ๆเมื่อสักครู่จะเป็นทางด้านของช่างแต่งศพครับ เอาละฮะแล้วโจเซฟเหมือนจะเดินลง basement ไปเลยฮะ เดินกันมายาวๆตรงนี้ฮะต้องวางตัวแรกนะ ถ้าเกิดตัวลึกกว่านี้อาจจะหลุดได้เหมือนกันครับวางที่เก้าอี้จรวดกันไปก่อนแล้วตีเดตัสยังได้กันอยู่ครับวอเตอร์ออเดอร์ฉายอยู่ที่ smiley face ร้องไห้ครับอยู่ค่อนข้างไกลครับ ถ่ายรูปเพิ่มเติมกันมาฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าโลกภาพถ่ายกันหน่อยครับเดี๋ยวไปรอดักที่หน้าต่างครับ มาดูว่าจะมาทันเวลาหรือเปล่ากลับเข้าสู่โลกแห่งความจริงแล้วเขายังเดินมาไม่ถึงครับ กะว่าจะหลอกเอา Terror Shock สักหน่อยแต่ว่ายังไม่ได้ครับใกล้ๆมีทางด้านของฉีซืออี้ พยายามที่จะย้อนแต่ย้อนไม่ได้แล้วเดินมาจังหวะนี้ยังไงจะเล่นตีเบิร์นนิดนึงครับทางด้านของโจเซฟยึกยักกันอยู่แล้วมาหรือไม่มาแล้วพุ่งจรวดมาจังหวะนี้ แล้วมีมืออยู่นิดนึงครับเดินกันไปยาวๆแล้วชายผู้มีโชคจังหวะนี้ก็เลยเฟดไปแล้วด้วยครับ ตีทางด้านของสมาร์ตี้เฟสเจอกันไป75แล้วตีตัวไปหนึ่งทีครับโดนทางด้านของตัวลัคกี้กายไปอีกหนึ่งแล้วขออีกหนึ่งได้หรือเปล่าเดินมาจังหวะนี้บอกเลยว่า1แถม1ครับ เอาละฮะทางด้านของสมาร์ตี้เฟสฮะ ชิงนี้ก็ออกไปแต่ว่าลัคกี้กายนี่บอกเลยว่าไม่รอดแน่นอนฮะขอกินซุปรอซะหน่อยแล้วกันนะ ซุปที่มันช่างร้อนแล้วมันอร่อยจริงๆเลยนะ เอาละฮะเดี๋ยวเราเดินมาเก็บงานของเรากันก่อนครับลัคกี้กายจะเป็นเฟสสุดท้ายครับ จับฮิวขึ้นมาฮะ แล้วเวลาแห่งโลกภาพถ่ายก็ได้หมดลงไปเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันโอ้โหแล้วเครื่องไซเฟอร์ ตอนนี้เหมือนโดน freeze อยู่ที่5เครื่องครับจับวางกันไปก่อนครับ เดินมาเช็คกันหน่อยทีเดตัสยังเด้งอีกหนึ่งครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าจะเจอกับใครครับแต่ว่าที่แน่ๆทางด้านของ ช่างแต่งศพแล้วก็นักโบราณวัตถุไม่ได้มีอาการบาดเจ็บครับ มาเจอกับฉีซืออี้ใกล้ๆตรงนี้ฮะเดินวนกันมาก่อนเอาละฮะมันจะมีเดินติดอยู่เล็กน้อยครับโอ้แล้วเขาเลือกที่จะเล่นทางด้านของตัวสุสานครับ ทางด้านของโจเซฟโฟโตกราเฟอร์ก็จะค่อนข้างแพ้ทางด้านของตัวแผงไม้ค่อนข้างเยอะครับ จะเสียเวลาในการเคลียร์ไม้พอสมควรเลยนั่นเองตอนนี้เคลียร์ไม้ไปหนึ่งครับ คือเสียเวลาแค่ไหนก็ต้องเคลียร์ครับถ้าเกิดไม่เคลียร์คือไล่ไม่ได้ครับ แต่ตอนนี้โฟโตกราเฟอร์กลับมาถ่ายรูปเอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่าทางด้านของตัวนักโบราณวัตถุจะวิ่งไปลายไหนนะ ถ้ามาแบบนี้อาจจะกลับไปซ้ำเครื่องตรงกลางหรือเปล่าครับเพราะว่าเครื่องตรงกลางโบสถ์เนี่ยเสียงมันไปค่อนข้างเยอะเลยนะตอนแรก เดี๋ยวเราจะลอง jump scare ดูครับมาดูว่าจะได้ Terror Shock หรือเปล่า เดินกันแบบยาวๆมาจังหวะนี้ฮะโอ้ยังได้ยินเสียงกดเครื่องกันอยู่นะกลับมาสู่โลก แล้วทางด้านของนักโบราณวัตถุไปทำเครื่องระเบิดครับ ถ้าเกิดมือยังแตะเครื่องนี่มีโอกาสโดน Terror ค่อนข้างสูงเมื่อกี้ ยังมีความโชคดีในความโชคร้ายอยู่ครับเดินมาตรงนี้แล้วมีหลอกตีนิดนึงครับ ยึกยักกันอยู่เล่นมาหรือเปล่าแล้วบิงเก็บงานไปเลยครับเอาละฮะนักโบราณวัตถุจะถูกจับนับเป็นเฟสแรกครับแล้วก็ตอนนี้ก็ไซเฟอร์ยังถูกฟรีอยู่ที่5เครื่องครับ จับขึ้นมาวางเก้าอี้จรวดกันไปก่อนครับแล้วตีเดตัสยังไม่เด้งนะ เอาครับเดินกลับมาเช็คตรงเครื่องกลางโบสถ์กันนิดนึงครับ ย้อนรอยมาตีเดตัสยังไม่มาครับ เดินเช็คกันไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบครับทางด้านของโจเซฟผมบอกไปว่า ความนิยมน้อยลงครับเพราะว่า survivor หลายๆคนก็เริ่มจะแก้ทางได้แล้วเจอวิปปิ้งคาวแล้วตีไปก่อนเป็นการเร่ง phase ครับ เอาละวิปปิ้งคาวเข้าไปยังไงต้องช่วยแน่นอนฮะเดินมายาวๆจังหวะหนีแล้วโดนระเบิดไปอีกหนึ่งทีครับโอ้โห ถือว่าทำได้สวยนะทางด้านของวิปปิ้งคราว แล้วโจเซฟเดินอ้อมมาจะเอาคนเดิมครับมีไม้ให้เล่นกันอยู่ต้องระวัง conceal ไว้ด้วยครับเดินเข้ามาแล้วโดนกระแทกไปหนึ่งยังไงแล้วโดนหัวไปอีกหนึ่งทีครับแขนหักไป4วินาที เดินวนมาจังหวะนี้มีมาให้เล่นครับต้องเคลียร์ครับ ถ้าไม่เคลียร์นี่อาจจะเหนื่อยเหมือนกันแล้วมาซ้ายอีกแล้วไม้มันมีให้เล่นเรื่อยๆครับ เอาละแล้วใช้ conceal กันไปแล้วพยายามที่จะย้อนรอยหรือเปล่าแล้วตีกันไปหูไม่โดนวิปปิ้งคราวครับ ตัวตลกร้องไห้ครับ มาซ่อนรอพับไม้แล้วตรงนี้โอ้โหแล้วต้องกลับเอาวิปปิ้งคราวกันก่อนครับ เพราะว่าตรงบริเวณหลุมหลังเครื่องมีการทำจุดจุกเอาไว้แล้วด้วยครับถ้าเกิดไล่นี่ยาวแน่นอนครับ วางเก้าอี้จรวดกันไปก่อนแล้วเครื่องไซเฟอร์ถูกฟีดมาอยู่ที่4เครื่องครับ ขยับขึ้นมา1ครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าจะจุดได้หรือเปล่าโอ้โหแล้วเครื่องที่2ตามมาแบบติดๆย้อนรอยกันกลับมาครับยังไม่เจอครับตีเดตัสยังไม่มา ต้องเคลียร์ไม้ที่เกินไปครับทางด้านของฮันเตอร์ต้องทำทุกอย่างให้เป็นประโยชน์มากที่สุดครับต้องมาดูว่าจะมีการหมอไม่มีการ regroup แล้วเข้ามาใกล้ๆแล้วเร่งเฟกกันไปเลย เอาละช่างแต่งหน้าศพเจ็บไป 75% ไล่ตามกันมาต่อมีไม้แล้วกันอยู่เป้าหมายหลักโอ้โหแล้ววิปปิ้งขาวเอาอีกแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ต้องบอกว่าระเบิด3ลูกของเขา ทำช่างถ่ายภาพคือ stun ได้ทั้งหมดเลยครับ แล้วตรงนี้มีจุดจุกกันอยู่แล้วพยายามที่จะหลอกไฟแล้ววิ่งกันแบบยาวๆแบบนี้ครับมาดูว่าวิปปิ้งขาวจะดียังไงไม่มี item อยู่ในมือแล้วด้วยแล้วเดินมากระชั้นชิดเข้ามาใกล้ๆครับแล้วยังไงวนกลับมาแล้วก็ตีกันไปแล้วเรียบร้อยครับ เอาละทางด้านของตัวตลกร้องไห้ครับโดนจับขึ้นไปอีกหนึ่งรอบแล้ว เลือกจะไม่เอา basement ด้วยฮะ เอาเก้าอี้จรวดบริเวณทางด้านของพรมแดงวางกันไปก่อนแล้วมีทางด้านของกล้องอยู่ใกล้ๆครับ ก็ต้องบอกว่าทีมงานก็มีการปรับมาให้ ช่างถ่ายภาพสามารถมองเห็นกล้องของตัวเองในระยะที่กำหนดได้ครับ ก็ถือว่าทำให้ถ่ายรูปได้ง่ายขึ้นแหละครับ ตรงนี้หูไม่มาหูไม่ขึ้นครับ มองดูกันแบบยาวๆกันก่อน ทีนี้จะไม่มาครับเอาละจะขายตายเลยหรือเปล่าครับ แล้วตรงนี้มองหาเครื่องสั่นๆกันก่อนครับโอ้โหแล้วเป็นการขายตายครับ บอกเลยว่าเกมนี้ยังไงทางด้านของ Photographer น่าจะชนะแน่นอนแหละครับเพราะว่าช่วง late game หรือว่าท้ายเกมเนี่ย จะมีทางด้านของดิชั่นตาแดงด้วยโอ้โหแล้วเครื่องตรงกลางนี่คือแบบเสียงดังมากครับ เดี๋ยวมาเช็คไลน์นี้กันก่อนครับติดเดตัสในโลกภาพถ่ายไม่มีฮะกลับเข้าสู่โลกแห่งความจริงมีติดเดตัสได้กันอยู่โอ้โหแล้ว กาจะตีเธอแล้วช็อกแล้วยังไม่ได้แล้วเจอทางด้านของช่างแต่งศพครับ โดนกันไปแล้วปิงในมือแล้วตีทิ้งกันไปเลยครับเอาละฮะ ตรงนี้จะเกิดโรงไหมแล้วยังไม่เกิดครับ มองซ้ายแลขวาทางด้านของ Photographer ต้องหาอีกหนึ่งคนให้เจอครับ โอ้โหแล้วจะเป็นแผนการออกท่อหรือเปล่าล่ะฮะตรงนี้ เดี๋ยวต้องมารอดูกันฮะแล้วย้อนรอยกลับมายังไม่เจอใครครับโอ้แล้วเครื่องก็ไม่สั่นนะจังหวะนี้คือนิ่งมากฮะ โอ้โหกว่าจะหาหูเจอครับ น่าจะเล่นอยู่หลุมหลังเครื่องเดี๋ยวต้องมาดูว่าอยู่ตรงไหนครับมองซ้ายไม่มีมองขวาไม่มาตรงไม้ก็ยังไม่เจอครับ วนกันไปเอ้าแล้วอยู่ตรงนี้ครับ มอบหรือเปล่าหรือยังไงโอ้โหแล้วยังไม่มอบครับแล้วมีช่างแต่งศพมีการใช้ Exit พาลุกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย เดินตามกันไปก่อนครับ แล้วบริงยังต้องรอ cooldown อีก40วินาทีฮะโดดตามมาอีกหนึ่งครับโอ้โหแล้วแบบนี้เขาจะยื้อกันได้แบบยาวๆครับ ต้องย้อนรอยกันมาก่อนแล้วกลับมาจ้าเอ๋อยู่ใกล้ๆแล้วตีไปโอ้โหแล้วยังไม่ได้แล้วโดนหัวไปก่อนหนึ่งที แขนหักกันไปอีก4วินาทีกระโดดตามกันมาครับ โฟโตกราฟเฟอร์แล้วยังไงแล้วโดนตีไปอีกหนึ่งครับ โอ้โหถือว่าเป็นคนใช้ conceal ได้ดีนะ ทางด้านของนักโบราณวัตถุครับ เดินตามกันแบบยาวๆจุดจุกมีซ้ายมีขวาโอ้โหแล้วจุกเนียนตาครับทีโล่งๆแบบนี้บอกเลยว่าเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันโอ้โหแล้ว ตีนี้คือจะลงท่อให้ได้เลยใช่ไหมครับนี่ โอ้โหคือหายากจริงครับ แล้วตรงนี้นักโบราณวัตถุลุกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยรวมถึงมีตีเดตัสเด้กันอยู่น่าจะมาช่วยกันตรงนี้หรือเปล่า โจเซฟเดินมาเช็คกันก่อนรอยเท้าชัดเจนครับอยู่ด้านขวามือ เอาละจะเจอกับใครใช่นักโบราณวัตถุคนดีคนเดิมไหมหรือว่าจะเป็นช่างแต่งศพแล้วเจอกับเอ็มบาร์เมอร์ตรงนี้ครับมีแมสให้เล่นกันอยู่บิงเก็บงานกันไปเลย เอาละฮะแล้วเปลี่ยนมาเป็น teleport แล้วโอ้โหลงค่อนข้างไกลครับ คือลงไกลมากฮะ คือเขาก็ยื้อแบบสุดๆเหมือนกันครับไม่ได้ยอมแพ้นะสำหรับตี้นี้ เดินกลับมาเช็คตรงนี้เครื่องตรงกลางก็ยังปิดไม่ได้ครับอยู่ที่ประมาณ 80-90% ฮะ มาดูว่าเขาจะ regroup heal กันได้หรือเปล่าครับโอ้โหแล้วเมื่อกี้หูขึ้นมาแป๊บนึงแล้วหายนะ ขอเช็คกันก่อนครับเจอไหมแล้วอยู่ตรงหลุมหลังเครื่องแล้วด้วยครับ เหมือนเขาก็พยายามอยู่ในจุดที่เขาสามารถจุกได้ครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าจะเจอกับใครครับ เดินเช็คตรงนี้เป็นช่างแต่งศพแล้วเดินเข้ามาใกล้ๆจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยครับเอาฮะ คราวนี้ต้องมาตามเก็บงานนักโบราณวัตถุอีกหนึ่งรอบแล้วฮะคือเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าใช้เวลาไล่ค่อนข้างนานนะเดี๋ยวผมอาจจะต้องตัดคลิปเป็นแบบช็อตๆเอาไว้ให้ครับ ถ้าเกิดดูการไล่ล่าทั้งหมดนี่โอ้โหบอกเลยว่าหลับแน่นอน แล้วเดินมาเช็คตรงบ้านเล็กกันนิดนึงมีหรือเปล่าแล้วซ้ายไม่มีแล้วติดในตำแหน่งแบบนี้แล้วเจอกับนักโบราณวัตถุครับเอาละเจอคนสุดท้ายเรียบร้อย เดินกันแบบยาวๆแล้วรอยเท้ายังคงชัดเจนครับ ทางด้านของฉีเหมือนจะไม่มีไอเทมเลยหรือเปล่าฮะโดดตามกันขึ้นมาก่อนครับ ฉีกมาซ้าย แล้วยังไงฮะโอ้โหแล้วบอกเลยว่าหนีค่อนข้างยากแล้วนะทางด้านของตัวนักโบราณวัตถุเดินมายาวๆโอ้แล้วยังมีทางด้านของคาถาอิลูเชียนครับ คาถาน้อยของนักมายากลครับฉีกกลับมาที่โบสถ์ใหญ่ครับไอเทมน่าจะหมดของแท้แล้วครับทีนี้ โดดตามกันไปครับ แล้วก็ถ้าเกิดเก็บคนนี้ได้ก็น่าจะจบเกมกันเลยนะ เดินมายาวๆได้หรือเปล่าแล้วระยะมันไกลเหลือเกินแล้วตีไปแล้วยังไม่โดนครับเขี่ยไม้กลับมาก่อนทางด้านของโปรโตกราเฟอร์ ไหลตามกันใหม่แล้วด้านซ้ายตรงนี้มีที่ให้เล่นโอ้โหแล้ว เหมือนจะรอเพื่อนแห้งตายหรือเปล่าหรือยังไงจะดึงขึ้นมาหรือไม่แล้วเข้ามาใกล้ๆแล้วตีไปโดนช่างแต่งศพครับ โอ้โหแล้ว สู้สุดใจจริงๆครับสองคนสุดท้ายนะ เดินมาตรงนี้วกไม่วกแล้วตีไปแล้วยังไม่โดนครับมีไม้ให้เล่นกันอยู่ต้องวางแล้วตีกันไปแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โหถือว่าเป็นเกมที่ยาวนานอีกหนึ่งเกมครับและนี่คือ skin ใหม่ล่าสุดทรราชจากโจเซฟหรือโปรโตกราฟเฟอร์นั่นเองครับชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปหรือใครที่อยากจะได้เนี่ยก็ไปซื้อในร้านค้าได้แล้วเพียงแค่60กระดุมแดงเท่านั้นครับ